สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา เหมือนเดิมครับ วันนี้ไม่เหมือนเดิมสักเท่าไหร่ส่วนส่วนส่วนใหญ่เพื่อนๆจะเจอผมอยู่ที่โซนฝรั่งกิมจูซะมากกว่า ฝรั่งจะอยู่ด้านหลังฝั่งนู้นไกลๆนู้นเลย วันนี้ผมอยู่ในโรงสลัด แล้วจะมาแชร์ประสบการณ์อย่างหนึ่งครับว่า ถ้าเพื่อนๆอยากปลูกผักสลัดเนี่ยทำโรงเรือนแบบไหนดี ทำโรงเรือนยังไงดี อ่ะมาดูของผมครับ อันนี้เป็นโรงเรือนอย่างง่ายเลย คืออยู่ข้างบ้านผมเลยเนี่ย ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตสลับกล้องดีกว่าครับ จะบอกรายละเอียดว่าโรงเรือนน่ะมันควรมีอะไร เพื่ออะไร ทำไมต้องเป็นอย่างนั้น ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ อ่ะมาดูครับ อ่ะเอาละครับ มาดูโรงเรือนผม โรงเรือนผมตรงนี้นี่ขนาด สามจุดห้า คูณ เก้า เมตร ถ้าเพื่อนๆจะทำโรงเรือนเนี่ย อ่ะวันนี้ผมจะมาบอกว่าวิธีการทำโรงเรือน ทำไซส์ไหน เลือกทำแบบไหน อย่างไร ทีนี้มาดูก่อนครับ อย่างแรกที่โรงเรือน ขนาดของโรงเรือนก่อน ขนาดของโรงเรือนเนี่ย ไม่ fix หรอกครับ ขึ้นอยู่กับว่าพื้นที่ที่เราจะปลูกเนี่ย มีขนาดเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้น ลงสองแถวได้ลง ลงสองแถวไม่ได้ก็ลงแถวเดียวข้างบ้านก็ได้ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในหมู่บ้านเนาะ อาจจะลงได้แค่แถวเดียว ก็ปลูกได้ครับ ไม่จำเป็นต้องลงสองแถว ไม่จำเป็นต้องขนาดสามคูณหก เจ็ดคูณเก้า ไม่ครับ พื้นที่เรามีแค่ไหนจัดแค่นั้น แล้วที่สำคัญครับ โรงเรือน เน้นนิดนึงก็คือโดนแดดครับ โดนแดดประมาณสักสามโมงเช้าถึงบ่ายสอง ตรงนี้ก็พอได้ แต่ถ้าโดนน้อยกว่านี้โอกาสที่ผักจะยืดมีสูงครับ ผักยืดคือผักจะเป็นลำต้นยาวมันไม่สวยครับ ขายยากมันจะไม่สวย แค่นั้นครับ แต่กินได้ไหม กินได้ครับ ไม่เป็นไร แต่ว่าผมก็มาแนะนำในส่วนของประสบการณ์ผมเนาะ แล้วโครงสร้างทำจากอะไร ทำจากอะไรก็ได้ครับ ของผมเป็นไม้ไผ่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะว่าผมมีไม้ไผ่อยู่แล้ว ผมผมปลูกไผ่กิมซุงฝั่งนู้น ผมก็เลยตัดไผ่ผมเนี่ยมาทำเป็นโรงเรือน ทำไมผมต้องทำจั่ว ทำแบบเพิงหมาแหงนได้ไหม ทำได้ครับ เหตุผลที่ต้องทำจั่ว เพราะว่าเวลาหน้าฝนผมจะมีการคลุมพลาสติกด้านบน พลาสติกคลุมโรงเรือน เพื่อกันฝนไม่ให้ฝนตกใส่ผักสลัด ถ้าฝนตกใส่ใบผักจะแตก แล้วมันก็เติมน้ำให้เราอัตโนมัติ ซึ่งถ้าต้นใหญ่ๆน้ำเต็มรากเน่าตายแน่นอนครับ ก็กันฝนในช่วงหน้าฝน ตอนนี้ไม่ใช่หน้าฝนผมเอาผ้ายางออก เหลือแค่สแลม สแลมทำไมต้องเป็นสีเขียว บอกเลยครับ เมื่อก่อนผมใช้สีดำล้วนเลย สแลมห้าสิบครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กรองแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผมไปซื้อเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันหมด ผมก็เลยเอาสีเขียวมาลอง แต่ผลที่ได้คือสีเขียวนี่ผักจะโตเร็วกว่าสีแดง เอ้ย ไอ้กว่าสีดำ เพราะว่าโรงฝั่งนู้นผมเนี่ยเป็นสีดำ ดำหมดเลย เปลี่ยนสีเม็ด ที่เปลี่ยนก็เป็นสีเขียวก็มีเพิ่งเปลี่ยนแซมมาบ้าง แค่นั้นครับ อ่ะ ต่อไป ความสูงของผักสลัดไปหาด้านบนเนี่ย อย่างน้อย อย่างน้อยเลยนะครับ ห้าสิบเซน เพราะว่าถ้าเตี้ยเกินไปเนี่ย เวลาลมมันพัดผ่านไม่ได้ แล้วที่สำคัญเวลาเราคลุมผ้ายางเนี่ยฮะ ความร้อนมันจะกองอยู่บริเวณ ผักเนี่ย มันจะทำให้ใบผักเรานี่เฉาใบไหม้ได้ ตรงนี้ก็สำคัญครับ หาที่ที่แดดส่องถึงโปร่งลมพัดผ่าน ลมพัดผ่านขนาดไหนอ่ะเพื่อนๆดูตรงนี้ ดูเคราฤาษีผม แกว่ง แกว่งไปแกว่งมาเลยดูใบกล้วย แกว่ง อันนี้คือตอนนี้ตอนที่ไม่มีลมนะ เคราฤาษียังแกว่งนี่ฮะ ก็แสดงว่าตรงเนี้ยลมพัดผ่านได้ดี ถ้าตรงพื้นที่ที่อับๆเนี่ยลมพัดผ่านไม่ค่อยดีต้นผักจะไม่ค่อยโตครับ เขาจะจะแคระแกรน อันนี้จากประสบการณ์ผมนะที่ผมปลูกเพราะผมปลูกหลายที่ลูกสวนผมหลายคน ผมก็เลยเอาประสบการณ์ผมเนี่ยมาแชร์ให้ดู ตรงนี้ครับ อ่ะวัสดุ อ่ะต่อไปผ้าสแลมพูดแล้ว ด้านข้างปกติเราจะเห็นว่าเขาจะต้องใช้เป็นมุ้งสีขาว ซึ่งราคาแพง ผมใช้เนี่ยผ้าแยงตากข้าวธรรมดา เพราะว่าตรงนี้มีไว้เพื่ออะไร การแมลงครับ แมลงเวลาเขาบินมาก็มาเกาะมากิน ใบผักต่างๆ เพราะผมไม่มีการใช้ยาฆ่าแมลงเลย ผมจะใช้เป็นน้ำหมักชีวภาพ สามอย่างเวียนใช้ในสวนเวียนใช้ขนาดผักสลัดใช้ได้ ถ้าเพื่อนๆปลูกอย่างอื่นใช้ได้แน่นอนครับ ผักสลัดละเอียดอ่อนสุดแล้วแหละผมว่า ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ย้อนไปดูคลิปผมครับ ผมน่าจะตั้งชื่อว่าแจกฟรีสูตรน้ำหมัก สามอย่างอะไรสักอย่างเนี่ยลองเข้าไปดูในช่องครับ ผมใช้แบบนั้นเลย ก็พอไหว มันจะมีก็เพราะหนอนที่อยู่กับดินเนี่ยขึ้นมา แล้วมากินก็ต้องเดินส่องตอนกลางคืนเอา อ่ะ ด้านบนด้านข้าง ตัวโครงขนาดพูดไปหมดแล้วต่อไปรังที่ปลูกผมใช้รังแซลมอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อก่อนผมใช้รังกุ้ง รังกุ้ง มันด้อยกว่าตัวนี้ยังไง คือการเก็บอุณหภูมิของเขาไม่ดีเท่ารังแซลมอนครับ เนื้อเขาต่างกันเลย เมื่อก่อนผมลงรังกุ้ง เลยก่อนก่อนที่จะปลูกรังแซลมอนนะ ลงรังกุ้ง แล้วทีนี้อุณหภูมิไม่ได้ พออุณหภูมิไม่ได้ หน้าร้อนจริงๆเนี่ย รากเน่า แต่สองปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยร้อน รังกุ้งก็ยังพอถูๆไถๆไปได้ ถ้าเป็นปีก่อนนู้นเลยเนี่ย ของผมปลูกเนี่ยอยู่ๆกรีนโอ๊กก็ตาย อยู่ๆฟินเลก็ตาย ผมก็ไม่รู้นะจริงๆเออพอเรารู้ไปปุ๊บก็อืมเขาเก็บอุณหภูมิไม่ได้ รากมันร้อนก็ผักก็เลยรากเน่าตาย อ่ะรังกุ้งต่อไป โครงข้างล่าง อันนี้ดัดแปลงใช้ไม้ได้ครับ แต่ไม้เนี่ยบางทีผิวด้านบนเขาไม่เรียบเหมือนเหล็กอย่างเงี้ย อาจจะขรุขระครับ มันก็จะวางไม่ balance เพราะว่าหลักการคือต้องทำให้น้ำเนี่ยเขาเท่ากัน วางระดับน้ำให้ได้ แค่นั้นแหละครับ เขาจะ โตได้ดี ถ้าน้ำไม่เท่ากัน ผักก็จะโตข้างนึง อีกข้างนึงก็ไม่โต นี่ครับ แค่นี้เลยครับ อันนี้ผมใช้เหล็กนิ้วคูณนิ้วหนา หนึ่งจุดห้า แค่นั้นครับ ใช้ไซส์เดียวเลย โครงด้านบนใช้สองอัน วางใต้ รังแซลมอน ห่างกัน สี่สิบ เซน แค่นั้นครับ เสาสามต้นห่างห่างกัน นี่ฮะ ห่างกันถ้าผมจำไม่ผิดนะ ห่างกันจุดละหนึ่งเมตร แล้วมันเหลือด้านข้างแบบนี้ มาห้าสิบเซนฝั่งละห้าสิบเซนเพราะยาวสามเมตร อ่ะดูเป็นแนวทางครับเพื่อนๆส่วนเพื่อนคนใดทำผักสลัดเจอปัญหาก็ลองคอมเมนต์ถามกันนะครับ ตรงนี้ เพราะผมทำมาก็เข้าปีที่สี่แล้ว ปัญหาเจอมาเยอะครับ ไม่ต้องห่วงผมเจอแน่นอนปัญหา แต่แนวทางการแก้ไขก็แล้วแต่ครับว่าใครจะแก้ไขแบบไหนยังไง คอมเมนต์ถามได้ครับ ถ้ามันยาวมันยากผมทำคลิปให้ดูเลย ในส่วนที่ผมทำตรงนี้นะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวดูรากตัวนี้หน่อย กรีนโอ๊กยี่สิบแปด วัน ฝั่งนี้น้อยกว่า ห้า วันปลูกไล่เรียงกัน อ่ะ สวัสดีครับ